ไม่ไงอันนึงแหม
ผู้ใดเราจะจื้อหนาเราได้บ่
หอบละแลนเลยวันนี้แหม
แล่นไปทางไหน
พอแล้ว เฮ้ย กินแล้วสิบ่ดีโด่งลงสิยังขึ้น
เล่าไปแจกพี่แจกน้องส้นทางนั้น
บอละ
เอาถือตัวถือตั้งมาอย่างบัดนี้
เอาถือโต๊ะถือตั้งมากกับถือมานั่งตั้งลำตัวเนาะ
บ้าที่พี่น้องเสียบัตร140 บาทครับนางเมืองอยู่ตารางครับ
เอาไปว่าได้เสียไปสิขึ้นมาเบิ้งนี่แหม
เอาแม่
สารมารับเจ้าของก้างมาพอแห้งแล้ว
เอาว่าวิจะเป็นเจ้าภาพสิ
เจ้าของโล่งสีคักได้เนี่ย
ลงสีโพเจริญนี่นะ
แมน
เอาเว้ยคอยเห็นแต่เถ่าแก่แล้วยางของพระท่านเห็นอาซออยู่ประเทศนี้
นี่แหละอาซ้อ
จะได้แท้เจ้าดิที
บ่แมน
อะ
คอยเป็นผู้แบกสอบกับสารอยู่นี่ เอาเงินน้ำอันที่รักคอยก่อน
ปวดเข่าอยู่ทั้งนั้นแม่นบ่
อามาแต่แม่ละผัว
แพ็กหนึ่งอยู่ทั้งคุณ
เออขันเป็นเจ้าขันเป็นเจ้าคอยให้อยู่เอามาโอ้เอาเงินมาให้ลูกให้เมีย
โอ
เออหักผัวได้หากิน
้ จังไหนจังกล้าว่าเนาะ
หักผัว
ขอให้รวยๆได้เด้อนะครับ จากเคยมีอยู่แล้ว100 ล้านพันล้านให้เป็นหมื่นหมื่นล้าน
ให้แล้วได้เมียกระเทยพวกงามๆคือข่อยเด้อ
เอาว่าอยู่นี่จะเป็นกระเทยตีใหญ่
เอ้ยบ่แม่นกระเทยธรรมดาเด้อกระเทยคุ้ย
กระเทยแบบไหน
สอบข้าวสารอยู่นี่ข่อยแบกเพิ่นละ
โอ้ยไม่ได้เจ้าตีแบกอยู่นี่
ว่าสอบน้ำตาลนี่ข่อยบ่ธรรมดาเด้
เป็นยังไง
พูดมาอีกแล้ว
เอาเราอยากมาเบิ่งซื้อเราบ่ได้มาอย่างนี้นั่นเนี่ย
เอา นี่ละนี่ละ
เป็นหยัง
ผัวข่อย
เอาไปท่านไหนขึ้นนี่ไม่ต้องผัวแท้
เอาเจ้าไม่จักดิ
ฮะ
นี่แล้วอันจ้าขอบคุณหลายๆจ้าติดตามถามท่วงนี้สิคะ
ขอบคุณครับติดตามทาง YouTube
โอ้ มนปันอันแง่ปันไหนมึงกับคุ้มขอประกัด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้รวยๆนะครับ ขอบคุณครับ
แง่ปันไหนกับคุ้มขอประกัดได้เนาะหีอยู่ในไหนกับขอประกัดได้ไหม
โอ้ยบอกพระเจ้าของมีแล้วทอเว้ย
เอามันก็มีแน่อยู่นั่นละ เอาไป
ไม่ยัง
อำเภออันนี้แม่มาโพดมาโพดแต่คนมันพักกันซื้อบัตรมาละฮะเนี่ย
อำเภอหยัง
อำเภออย่างก็ละตาลสุมตาลสุมเนี่ย ที่
นอนหลับก็ตื่นดิ
ที่เนี่ย เป็นพวกในละนางขวดหัวเจ้าของอยู่หันบาน
ใส่
นั่นไหม เอาเราซิดใส่หัวคือว่ากินเราเอา
เราเกิด
สแต็กก็ไหวเราเอาซีดหัวเอาตี เอ้ยปาด
มีความเสือกขับความสุขแน่
อุ้ยแต่ว่ากับว่าหลายผลไหนเด้อเนาะ
บ่หลายยังไงผู้น้องกำลังลังเขามาอยู่เพื่อนน่ะ
มันถ้าเต็มเดินกว้างๆนี่มันต้องเต็มก็นี่
มันต้องเตรียมมันเดี๋ยวก็ลองเริ่มทยอยเข้ามาห้องก็ 3 ทุ่มแล้วเนาะ
บัตรละเท่าไหร่ก็แม่เจ้าซื้อ
140
140ที่หลังจะขายแพงไปนี่แม่
ขายจังไหนสนะ
ขายแม่หาบัตรลอยมันจะเต็มไว้
บอกเจ้าของโรงสีที่สนะ
หาบัตรลอยเด้อเท้า เออ ป้าเป็นผู้ใดมาผู้ดีแต่นั่งอยู่หน้าห้าน
ฮะ
เออ มาฉี่ทนายจักบาทได้นะ
โอ้
โอ้ยคุณนายผู้ใส่เอาผัว โอ้ยออกมาได้ติ๊บแล้วเขาไปก็ดอก
เฮ้ยเดี๋ยว ข่อยว่าท่านถามอยู่เจ้ามาหยังก็ว่า
เอาขามาเปิดงานเลยแล้วสิมานั่งถ่าฟังแล้วเหมือนตลอดโอ้ย
โอ้
ว่ามันธรรมดาตัวนี้ท่านสอสอกับมาตัวนี้
โอ้ยใส่หลัง
นั่นดิ
ลืมเสื้อเพิ่นสวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีนั่นไหม
เฮ้ยแต่กูหัวหน่วยนี่ก็บ่แห้งหรอกพี่
โหหน่วยแม่งเนาะ แต่ว่าฮะ
ฮะ
แต่ว่าแม่งยังไหลก็ดอกกันดี แล้วมันขึ้นด้วยกัน
โอ้เดี๋ยวนี้นะอยากเบิ่งหมอลำ
ว่าอยากเบิ่งจะได้จังมาไป
เจ้าเห็นบ่สาวหน่อยเพชรบ้านแพงยุคปรับปรุงใหม่ครับลำเพลินไอดอลโชว์
โอ้ออกมาแต่ละสี่คนหาคน
แมน
ลองเพลงกับบ่ถือกันหมาบ่แดก
เอาเจ้าไหนจะวางสั่นครับคัดสรรใส่เพลงโดยเฉพาะเลยครับ
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งลองไปสุรินทร์ผู้หนึ่งลองมาอุบลผู้หนึ่งลองเขาร้อยเอ็ด
เอามันสไตล์ไผสไตล์มันออดิชั่นมาหลาย
ออดิชั่นมาไหมแล้วมันต่อ
แมน
อีป้าออกมาให้ข่อยเบิ่ง
นักร้องยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บักหลายคนนี้
อุ้ยเอามาให้ข่อยเบิ่งแน่
สีผ้าพ่อครับเด็กหนุ่มจากจังหวัดกาฬสินธุ์
อุ้ยเอามาเอามา
ได้ยินคักว่าซาข้าวคักว่าเสียงดับเสียงดีครับ
เออ
เอาบักลาท่านกาฬสินธุ์มาเวลาเร็วๆมาให้แม่เจ้าภาพเพิ่นเบิ่งแน่
มาแล้วกินแถมปี๊บ โอ้เป็นตาฟังตลาดดนตรีเพื่อน
เฮ้ยรับเพื่อนเนาะ กบขาขาว
มาเอาทาแต่ว่า
พ่อแม่เอ๋ย อันมาตัวผมนี่ไม่น้ำเสือว่าขุนแผน
โอ้ลำเพื่อนขุนแผน
เดี๋ยวนี้แสงเสียใจเขาว่าเมียนอมีสัว
เสียงไหม
วันทองเอ๋ย กูสินำเพมา ชีว่ามึงให้เพมนขั้นอยู่หนุนสาบ่ได้ มึงจะต้องเป็นเท้าตา
อุ้ย
ลูกพ่อ
พ่อ
น้อย อีวันทอง
ค่อยละมากละล่ะ
บัดได้แท้มึงมาลักคบสู้สู้ชายอยู่นี่
เข้าบาทแล้วพ่อ
มึงกับขุนสั่งมึงต้องตาย
แม่มึงจะหลวดตามโลกสีติสู
อีวันทอง มึงอย่ามาทำเป็นไก่ บักขุนสร้างก็เช่นกัน
เอา
ผัวเขามีอยู่แล้ว มึงยังบังอาจมาหลักเป็นสู้กับเมียกู
เดี๋ยว อันเจ้ารับบทไหนครับ
ขุนแผน
ฮะ
ขุนแผน
ขุนแผนแสนสถาน
แมน
เจ้าออกมาเปิดตัว
แมนครับ
เครียดแค้นว่านางวันทองเนี่ยหักหลัง
อีวันทองเป็นมิสู้
มีไส้สู้ไหม
แมน
หล่าเอ้ย
ไม่อย่างเราคุณสั่ง
ขุนสร้างบ้าจุดนี่แม่ข่อยกำลังคุยอันนี้แม่เจ้าภาพได้นี่แม่
ฮะ
มันบ่แม่นวันทองได้นี่
ไม่เจ้าภาพ
เออ
พวกไปว่าอยู่ราศีมันเป็นประกายมากมากกว่า แม่เจ้าภาพ
ปาดคือบอกมันทะลุว่าหันคือยันแม่อยู่
ลูกมีตาหามีแววไหมปุ้ย
ปาดพระเอกที่นี่
พระเอกครับ
พระเอกจะได้หนาไม่เหี่ยวคือหีหมาแต่
โอ้ยเนาะ แต่งหน้าทนนี้
พระเอกแปลเงินนะพระเอก
คุณแผน
พระเอกอะไรเงินติ
คืออะไร
ได้เงินตัวอีแม่เราแจกเงินดีขึ้นอย่างนี้มื่อนี้พ่ต้องไปยังเราวนอยู่นี่ละเฮ้ามื่อนี้
คุณแผน
คุณแผน เอ้ยเมียหลายตัว
จักว่าหลายว่าหลาย
หมายเลขทะเบียนขอบคุณครับเรื่องแบบนี้เด้อ
ไม่ยัง โอ้ยทะเบียนรถซื้อมัน
อย่าเล่นนะมึงอย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่น
ข่อยว่าเห็นหู
ว่าหรือตัว
แม่งเขาตา เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน5735อุบลครับ
กรุณาไปเลื่อนรถท่านด้วย คือ
ผู้
กไก่วแหวน5735อุบลราชธานี10 นาทีท่านไม่ไปยางรั่ว
ผู้จักว่ามันเคียงกันขวางกันกระจักมาจอดเห็นอย่างรถเป็นก็มาจอดเทิร์นกันไว้คือถ่วย
เอาละคุณสร้างอีวันทอง
ยาว ฉากแรกก็ต้องก้าวตัวสักคนเนาะ
ยังบ่เร็ว
สิพวดพลาดมาสิวันทองวันทองจะได้ฉากต่อไปจังแมนขา
ฉากนี้ก้าวน้ำสักก่อน
ฉากนี้ก้าวน้ำสักก่อน
ออกมาฉากไหนจะขา
แมน
ก็ตัวอะไรครับผมเสนะ
ครับไปเข้าไป
โอ้ย จะไง
โอ้ยขอโทษครับมารับมาได้ซ่อมครับ
มารับมาได้ซ่อมมาถือภาษาดอก
ครับผม
แต่ว่าจะให้มือตุ๊บไป
พ่อเบิร์นอีกแล้วครับนี่ผู้เดียวเท่านี้แหละครับเอาคนต่อไปเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคาย
เอา
บินขามโค้งมาเลยเด้
มาม่าเมมันยังไก่แต่ละ
เอาตามฝันเนาะมันกวนตาข่อยเหรอฮะนี่
ฮะ
โอ้ตัวน้อยนี่ก็ไข่เว้ย โอ้สำหรับสำเม็กตะเตาหลุดเลย
เอาพระเอกมาเบิร์
เด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายครับ รับรองว่ามีเบิร์นตุกครับ
ประทับใจแล้วล่ะ โอ๊ย อีหมูตกสางอีนั่งตกกี
ไม่หนัง
กูกระตื้นมึงอะตัว แม่มึงเอาผัวมาไอ้จี้
เฮ้ย
โ
เมียง
เจ้ามาแต่ใส่ก่อน
เอาควายนี่ล่ะเป็นพระเอกมาจากหนองคาย
เจ้านี่นะ
แม่น
อันนี้บอกว่ากินข้าวโพดอยู่ทางฝั่งลาวเราบินขามร้อยขามนะ
อันนั้นมันตุน
ฮะ
อันนั้นตัวตุน
อันนี้หมอทำอะไรมาด้วยนี่
ซื้อว่าจังไดล่ะล่ะมาจากหนองคาย
ครับ
ตัวซื้อว่าจังไดล่ะ
ชื่อเอ็ดดี้ครับ
เอ็ดดี้
แมน
ห่วย
เนี่ย
เคยมีอะไรแบบท้องเจ้าของบ่
มีอยู่ครับแต่ว่าเจ๊งแล้ว
เพลงหยังล่ะ